ผมไปเจอเรื่องหลอนๆเรื่องหนึ่งใน Reddit มาเลยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังกันสักหน่อยฮะมีชาวต่างชาติเข้ามาโพสต์ในเว็บ Reddit เจ้าของโพสต์บอกว่าภาพเนี้ยถ่ายมาจากบ้านร้างแห่งหนึ่งในอิสราเอล เป็นข้อความที่เขียนไว้บนประตูห้องน้ำซึ่งพี่แกบอกว่าพอถามเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าน่าจะเป็นภาษาไทย ก็เลยลองเอามาโพสต์ถามในกลุ่มดู อยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไร เพราะหลอนมาก คนไทยก็เลยเข้ามาช่วยกันแปลให้สรุปว่าแรกๆเนี่ยยังหลอนเลย เพราะเนื้อหามันเกี่ยวกับความคิดถึง ความคะนึงถึงภรรยาและลูกที่ไทย แต่ท่อนหลังๆมานี่ ไม่ใช่ละยังหลุดและคอมเมนต์ก็ขอยกให้เป็น comment of the day เลย เพราะทั้งแกะออกมาเป็นภาษาไทย และแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วย ส่วนนี้คือข้อความที่เขียนฮะ คิดถึงบ้านยามใดใจไม่สุข คิดถึงลูกยามใดใจอยากกลับ คิดถึงเมียยามใดไม่อยากอยู่ คิดถึง ยามใดไปละโว้ย สุขอะไรจะเท่าเรานั่งขี้ สูบบุหรี่ไปขี้ไปใจสุขสันต์สูบไปขี้ไปใจรำพัน ออกแต่ควันขี้ไม่ออกชอกช้ำใจ แล้วลองไปอ่านคอมเมนต์อื่นๆดูฮะ โอ้โห จะโรแมนติกอะไรขนาดนี้ ทำไมคนไทยเป็นคนตลกขนาดนี้ มันอะไรกันเนี่ย แม่กลอนห้องน้ำปั๊มนี่ ไปไกลจัดๆไทยแลนด์นี่นะ ไม่ใช่แค่สถานที่แต่มันคือผู้คนว่ะ <laughs>